โอ้โหนะฮะ
เรือแคนู
มีเรือแคนูมาด้วยนะครับ นี่นี่ที่แยกบางแคนะฮะ แคนูฮะ โอ้โห สนุกสนาน ดูนู่นนะครับ ตรงนู้นสี่แยก ถัดไปก็เป็นโลตัสฮะ โอเคฮะ คงได้ลดความอ้วนกันตอนนี้แหละฮะ ตรงนี้เป็นป้ายรถเมล์ อ้าว ถ่ายใหญ่เลย ทางนี้ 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 อ๋อ น้ำค่อนข้าง แรงนะฮะ แรงและเชี่ยวอยู่เหมือนกัน ต้องใช้พละกำลังในการ ลากขา
นอนตรงนี้ก่อนก็ได้
มา ถึงแล้วครับ สี่แยก บางแคนะครับ เลี้ยวซ้ายนี่จะออกไปทาง บางบอน ไปทางท่าเกษตร โอ้ น้ำแรงนะฮะ ตอนนี้ แรงมาก รถทหารเพื่อประชาชน อ่ารถทหารจะเลี้ยวมาแล้ว
ตรงนี้มันเป็นคลองไงคลองภาษีเจริญ
เออ ตรงนี้ไปคลองภาษีเจริญ โบกมือให้ทหารหน่อย <laughs> เฮ้ย โอ้โห ตรงนี้ฟุตบาทนะ เดินดีๆ
ทหารที่เก่งมา